เรียนรู้การตีกลองง่ายๆ
กับแอปพลิเคชัน Super Drum
เรียนรู้การตีกลองดีๆง่ายๆนะครับกับครูเขมเกษมสำราญนะครับในช่องเรียนดนตรีดีๆ by ครูเขมเกษมสำราญครับผม สวัสดีครับพบกับครูเขมกระเสมสำราญมาแล้วครับ อี พี นี้นะครับหลังจากที่เราเรียนทฤษฎีไปแล้วนะครับและวันนี้นะครับทุกคนจะได้พบกับแบบฝึกหัดที่ครูเตรียมไว้ให้นะครับมีหลายแบบฝึกหัดเลยตั้งแต่การรู้จักจังหวะนะครับรวมถึงลูกส่งต่างๆนะครับและสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยคือการเล่นประกอบเพลงโอ้โหนี่คือเรียกว่าเป็นบทเรียนที่น่าสนใจมากๆครับ อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นนะครับอย่าลืมว่านอกเหนือจากจินตนาการทฤษฎีก็สำคัญแต่นอกเหนือจากทฤษฎีที่สำคัญแล้วจินตนาการจะทำให้ทุกคนมีความสุขเพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างนักเรียนต้องกลับมารวมกันและสนุกไปกับมันนี่คือการเรียน super drum นะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยครับเอ้ยเอ้ยยังไงครับยังไงครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นนะครับเรามีเทคนิคการใช้มือเบื้องต้นให้กับนักเรียนได้ลองทดสอบดูนะครับโดยกำหนดให้มือขวาเนี่ยตีพวก hi-hat tom ฉาบ crash นะครับหรือว่าฉาบ ride ส่วนมือซ้ายนะครับเรากำหนดให้ตี snare bass drum tom แล้วก็ฉาบนะครับเพื่อง่ายนะครับต่อการแยกประสาทนะครับอันนี้เหมาะสำหรับคนที่เล่นมือขวานะครับส่วนมือซ้ายนี่เราก็สามารถสลับได้เลยนะครับทดสอบดูไหมครับว่าสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะครับ ทีนี้มาดูในแบบฝึกหัดที่นะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับ ทดสอบนะครับการตีโน้ตนะครับเบื้องต้นนะครับ เราจะมี hi-hat มี snare แล้วก็มี bass drum นะครับอ่านี่เสียง hi-hat นะครับ อันนี้เสียง bass drum นะครับแล้วก็เสียง snare นะครับซึ่งในโน้ตจะมีสามตัวนี้นะครับลองทดสอบครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ลองทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาละครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความรู้ที่ได้รับนะครับ หวังว่าคลิปการสอนครั้งนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่สนใจนะครับ นักเรียนที่ชื่นชอบ หรือแม้กระทั่ง ทุกคนที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในการเล่นดนตรีนะครับ ขอให้เล่นดนตรีมีความสุขและมีจินตนาการนะครับ เพื่อ ตนเองและสังคมครับผม ขอบคุณมากครับ